สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ตอนนี้บ่าวราญกับสาวนงก็มาฮอดห้องพักแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ เฮาก็สิมา
ทำอาหาร
เฮ็ดกับข้าวกินนะจ้ะ ข้าวเที่ยงกับข้าวแลงนำกันเนาะ
แม่น
อันนี้เครื่องเฮาก็สาวนงขั่วพริกกระเทียมแล้วก็หอมแดงเนาะ
แม่นครับ
เรียบร้อยจ้ะ ปูเฮานี่สาวนงใช้วิธีเป็นนึ่งเอาเด้อจ้ะ เพราะว่าขั่วไว้นาน เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหลายเมนูอยู่เนาะ
แม่นครับ
สิป่นนำแล้วก็สิ อุ้ย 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 อุ้ย
คือตนลงไว้
สิป่นแล้วก็สิลวกผักเหมียนนำจ้ะ ป่นปลาค่อกั้งเนาะ แกะดองออก มันเพิ่นสาวนงเอาใส่ตอนโขลกพริกแล้วจ้ะ
ตำป่นปูเนาะ
ตำแจ่ว
แจ่ว
ตำแจ่วแบบเมื่อวานนี่แหละจ้ะ สาวนงกินแซ่บแฮง ก็เลือกเอาตัวน้อยเพิ่นเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่เพิ่นดองเพิ่น ท้องเพิ่นจะแข็งนำอะนะ
แม่น
ปูเฮาละเอียดเลย ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ น้ำปลาร้า สาวนงก็สิใส่เกลือนำจักหน่อยเพื่อความเค็มที่อร่อย
สร้างว่า
เอา ก็จะได้นัวแบบจักหน่อยๆ ถ้ามาใส่เกลือเลยนั่น รสชาตินัวบ่แหลมนะ บ่แซ่บ ต้องนัวสิจักหน่อย สิใส่สูตรมันคือเก่า
เอาผักเหมือดเนาะ ผักเหมือดตุ๋ย
แล้วแต่คนสิเอิ้นเด้อจ้ะ ผักเหมือด ผักเหมียด ผู้ใดเว้าสระเอียก็เอิ้นผักเหมียดเนาะ ผู้ใดเว้าสระเอือก็เอิ้นผักเหมือดจ้ะ คือบ่าวราญจั่งเทื่อก็เหมียด จั่งเทื่อก็เหมือด เพราะว่าบ่าวราญนี่เว้าสระเอีย แต่ว่ามันอยู่นำสาวนง สาวนงเว้าสระเอือนะจ๊ะ ก็หลงสนไปทางบ้านเจ้าของแน่
คนละโซนเนาะ บ่คือกัน ส่ำบักเขือนี่แหละ คนหนึ่งว่าบักเขีย คนหนึ่งว่าบักเขือ
หอมจะแซ่บแฮง เติมอีกจักหน่อยก่อน หอม ชึบ เอาไปใส่ป่นปลา
เสียงต้ม เสียงน้ำลวกผักเข้าเดือด โอ้โห
รถมันก็แล่นอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ
แม่น
ไม่วันพักผ่อนเลยรถ
เป็นไง ซิม หอมนะ
หอม คือหิวแฮง
ซิมไหม ว่า
ปลาจักหน่อย ป่นนี่ต้องนัวๆ ความเผ็ดเผ็ดแล้ว โอเค โอเค จานบัด
อ้าว อาหารเราเสร็จแล้ว
หนึ่งอย่าง
ตำน้ำพริกปู
แจ่วอีปู
โอ้ยหอมไม่ห่วยครับ
มันส่วนแต่เพิ่นมันน่ะเนาะ
นี่ สุดยอดเลย นี่ครับปลาซิวเราที่เพิ่นไปใส่มาเนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาซิวกับปลาขาวครับ
ตากแดดไว้เนาะ
แม่นครับ
ไว้ทอดกินนะจ๊ะ
เอามาแล้วเราไปตากเปียก
เอาเกล็ดเอาหยังออกเรียบร้อยใส่คั่วเรียบร้อยเนาะ พอดีละยามไปเข้าป่าเขาหยังเราก็ทอดไปกินนำมาเนาะ
เวลาไปหาเห็ดหาหยังครับ
แต่นอนเห็ดบดก็ออกอีกหน้าหนาวนี่เนาะ
ออกดอกเริ่มหนาวมาแล้วครับ เช้าขี่รถไปก็เย็นขนาด
เย็นอยู่แต่ว่า
แต่ว่าบ่มีหมอก
บ่มีหมอกเนาะ
แม่น
บ่คันพอสิออกเนี่ย
ต้องรอเพิ่นมีน้ำหมอกมา ก็อาจจะเป็นบางขอนอยู่บ่จัก เพิ่นสิลักแต่ก่อนบ่จัก
ขอนม่อนเราเคยเก็บมันบ่ออก มันสิลักออกซะแล้วเนาะ
ขอนม่อนเพิ่นซุ่ม
ซุ่มแฮงเนาะ ปล่อยให้เขาอยู่หั่นแหล้ว ยามไปแล้วบ่
เฒ่าอีหลีติ
ยามไปแล้วบ่ออกให้เก็บ
ไปฮอดสิได้ฮ้องนำติ เพราะว่าขอนนี่เพิ่นมันออกนี่หลายขอนแฮงเนาะ
ส่วนทางอื่นเพิ่นก็ยังว่าออกอยู่เนาะ
แม่น
ส่วนทางล่างทางนี้ โอ้ย มึนแฮง
สิถ้าออกรอบเดียวพุ่นบ่
คุณนายหน่อย ถอย ถอย
ถอยเลย ถอย ถอยเลย ถอยเลย ถอยเลย
เดี๋ยวซะน้องแกะก่อนจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้นะบ่าวเนาะ
ครับ
แห้งพอดี
โอ้ ได้กินหลายคาบอยู่เด้
ตากประมาณแดดครึ่งเนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาตากครึ่งมื้อแล้วจ้ะ มาตากอีกมื้อนี้ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 อยู่บ่าว
แม่น เขาขับมาแต่หาปลาเนาะ ไปปลูกเอาเข้าตู้เย็นหน่อยครับ
เอาจะเอาโคกเก่าเฮานี่เนาะ ป่นปลาเลยจ้ะ
ต่ออีกเมนูหนึ่งครับ
นี่
บัดนี้ป่นปลาค่อกั้งเนาะ
แม่นจ้ะ ป่นปลาค่อกั้ง อากาศเย็นนะพี่น้อง เฮาก็รักษาสุขภาพนำเด้อจ้ะ พอแล้ว ถ้าน้องบ่มักตำมนแห้งจ้ะคน แล้วก็เฮาแกะเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ
ปลาสามตัวเด้อจ้ะนี่
ค่อกั้งเนาะ
กะเว็บๆ โอ้ ปลาค่อกั้งนี่เนื้อแน่นแฮงจ้ะ เนื้อแน่นแล้วก็เพิ่นสิมันว่านะ ถ้าน้องสิบ่ใส่น้ำหลาย มันสิใส่แข็งๆ
พอโอจุ
พอได้คำเขาตุ๋ยดีๆ อุ้ย ปลาหลายเลย มาอ่านใบซอยเป็นซั่น
กลางกันกลางโตเนาะ
ใส่น้ำปลาร้าต้มปลาร้าแต่ว่าก็ใส่บ่ทันได้หลายแรงแล้วจ้ะต้องจะปลาแดกขวดใส่อีกอยู่
อย่าฮ้องอย่าฮ้อง
โอ้ยจักสิฮ้องเฮ็ดหยังเอ้ยเอาให้กินก็กินบ่เป็นเด้อเจ้าแมวน้อยแมวเด็กฮ้วยมื้อนี้มันสิ30ตั่วนี่
โอ้ย เลขออกมื้ออื่นบ่
เดี๋ยวสิให้คาบเลขเด้นี่เพิ่นนี่ ใส่หอม
ถ้าบ่ถูกตัวนี้เอาไว้โพดเนาะ
บ่บ่ร้านที่ไปโพด เอาคือแท้แต่เจ้าของยังซื้อบ่ถูกเว้ย เอาเลยบ่ใส่หอมแล้วบ่ต้องปรุงหยัง
บ่แล้วล่ะ
ใส่เกลือจักหน่อย ใส่ปลาร้าขวดจักหน่อยก่อน ข้างบ้านกลับมาแล้วเสียงเด็กๆมาแล้ว
เอาไหม มาเลี้ยงไหม
เอาไปเลี้ยงหน่อย
ให้น้องให้กินนมด้วย ให้กินนมมาหนูอ่ะ
นัวแล้วบ่
นัว
เอ้าตามแม่มา
น้ำปลาก่อน ไปพ่อตักเสิร์ฟแล้วจ้ะ นี่ป่นปลาห่อเรียบร้อยแล้วจ้า ก็สิมีอูปลาเมื่อวานนี่จ้ะสนงอุ่นเอา นี่ก็ตำแจ่วอีปูเฮาจ้ะ นี่ก็สิเป็นลวกผักเหมือดแล้วก็ต้นหอมแล้วก็มีพริกอ่อนนำจ้ะอยู่ข้างล่าง เด้อจ้ะมากินข้าวกับบ่าวราญสาวนงจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีกันเห็นหน้าเห็นตาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
มาเด้อจ้ามากินข้าวกับบ่าวราญสาวนงจ้า วันนี้มีแต่เมนูเฮาหามาเนาะเนาะ
เมนูปลา
ปลาปูมีแต่ปอปลา
ปลาปู
<laughs> นี่ก็เป็นอูปลาเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแจ่วกับปูเนาะจ้ะปูหินกับปูเอ้ยบ่แม่นปูตามปูขนเนาะ
อันนี้ป่นปลาค่อกั้งครับ
เนื้อเพิ่นนี่แตกต่างกับปลาค่อบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับเนื้อเพิ่นแน่นดีครับ
อ่ะเฝ้ากินเนี่ยคนยังหิวข้าวอยู่เอาผักก่อนเลยบ่
ผักก่อน
ผักเมีย
นี่ผักเมีย
ผักเหมือด
ผักเหมือด ใส่ผักก่อนใจเย็นนะลูกใจเย็นโอ้โหสั่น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 
รอเลยเอง
เลยครับข้าวเขาตุยจังหวัด
แบบยาวแล้วดิเอาแล้วบ่
เนาะน้อง ครับ
เด้อจ้ามากินข้าวนำมาลางสนองจ้า
ปูปลา
พี่น้องซะเจยเนาะคนกินผักดีๆเนาะถ้าสิส่งไปแบบใดแล้วนะ
ไปเห็นแล้วอยากเป็นเหี่ยว อยากเป็นเหี่ยว ปูปลาก็สุดยอดเลยครับ
เสียงรถรบกวนนะเด้อจ้ะ เบิ่น
หาเสียงครับ
พริกอ่อนเฮาจ้ะพริกสนองปลูกไว้ เก็บจนแห้งเก็บแห้งดก
ออกดอกต่อไปเรื่อยๆครับ
เหมือนอย่างเลยว่า
ปู
เห็นตั๊กแตนนะ มันเฮ็ดมันแห้งเด้อมันสิตายเด้อ โอ้แซ่บนะ มาร้านตัดผมมาแห้ง ผมหน่อยแห้ง เมื่อกี้ผมดกกว่าซั่น
ใส่หมวกพักแห้ง3 ปีแล้วเนาะ ผมบางไว้
อันก็คือไข่บ้องงอกพร้อม เดี๋ยวมันเอาเอียดเอียดเรื่องปากกันนะ
แล้วยำดังเอียดดีแฮงเนาะ
คันวัยรุ่นจังซี่บ่ต้องถามหาความขมความฝาดแล้วเนาะบ่มีเลยจ้ะมีแต่มัน
ออกมัน นี่ออกสมน้อยนึงเนาะ เข้ากันพอดี กับป่นกับลาบ
แซ่บนะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสามารถมาปลูกไว้นำบ้านเฮาได้บ่นะว่าเนาะ
ขนาดที่ได้นะเพราะว่ามันก็เพิ่นขึ้นดินแบบเดียวคล้ายๆกันน่ะ ถ้าปลูกไว้เป็นต้นใหญ่เนาะ มันก็ตัดให้เป็นพุ่มเนาะ
เก็บกินแบบ
หอยรูนโป่งขึ้นออกออกไปเลย มันต้นใหญ่เลย
เป็นบางต้นเนาะ
แม่
พี่น้องก็จะว่าต้องกลับ
ขึ้นห้านเอา
ขึ้นตัดต้นลงมาแต่ว่า แล้วก็สนมอู้คอสนม
ตัดแล้ว
คนสิรวยคอก็เป็นป่องเลยละ <laughs> น้ำหนักลงนะแต่มันก็เลยแนมเห็นเลย เอาสองคนนี้บ่ได้ตัดต้นนั้นกันมานะ
แม่นนะ อืม
เพราะส่วนเขาไปเอาไม่จะต้นพอดีเนาะเอาเลยเอาง่ายๆจ้ะ
ต้นเพิ่น ร้อนใหญ่แฮง กินกับปูปลาก็มันไปเลย
เขาก็ไม่ไหม้เลยเนาะ ข้าวเหนียวใหม่หนึ่งใหม่ๆ แล้วน้องก็มาล่างกินข้าวใหม่เลยเด้อจ้ะ
เมนูของ ดูแลอาหารของนี้มัน แต่ก็อาหารของป่า
มาหอนนี่ เราจะนุ่งหุงข้าวกับผัดหมูไว้ กินมาเบิด เอ้าสันก่อน หิวแน่
หิวเนาะ ห้องตอบก่อนเนาะ
อันการมันอ่อนเป็นขนมหมอนใส่เลยเลยจ้ะ ยำง่าย
ตัวใดบ่แข็งก็ยำเลย
ปูปลาเนี่ย บ่ค่อยดิบไปเลยขนม ว่านกินแต่เด้
แซ่บกว่าเก่า
แซ่บอยู่ พี่น้องยังบอก พี่น้องลองไปตรวจไทรอยด์เบิ่งถ้าน้องหลายอย่างมันจะข้อถ้าน้องที่ใหญ่ๆครับ แบบ สิเมื่อยอะ ย่างก็เมื่อย
อร่อยเป็นพริก
โมโหแล้ว
เข้ามาอยู่โซนนี้แทบจะบ่ได้ซื้อข้าวกินเนาะ หามาก็เฮ็ดกินครับ เพราะว่าแนวหาเพิ่นหลายครับ
ก็ซื้ออยู่ ซื้อหมูซื้อไก่มาใส่ตู้ไว้อยู่จ้ะ มื้อใดคิดอยากเนาะ เฮ็ดกินจ้ะ แต่ถ้าน้องก็ว่า ก็สู่อาหารแบบนี้เนาะ
ดูอาหารเฮาเฮ็ดกินเองบ่ได้ บ้านๆ เฮา ปลานี่บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งน่ะ
ใบเพิ่นนี่ เพิ่นขนมกิน นี่เพิ่นใหญ่เต็มที่อะ มันจะมีรสส้มมาหลายกว่าใบรุ่น 331
แม่น
คือเห็นแห้งผมไม่มูล่ะ ไปไม่ได้เลยนะจ๊ะ ไปเนาะ เป็นอ่านพี่อ่านน้องสั่งเลยจ้ะ
ครับ นี่บ่าวราญกับสาวนงก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เป็นคลิปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ เฮาหามา แม่นครับ เฮาก็มาเฮ็ดเมนูหยังแหน่พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะ กะจั่งว่ามาตามมาเนาะ มื้ออื่นเฮาสิไปทางใดมาทางใดเนาะจ้ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ คลิปนี้เราจะลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า